สบายดีทุกคนเหมือนกับมาพบกับรายเรื่องของลาชาแนลโอ้ยหนาวแบบสะท้อนแสงเนาะ แล้วมื้อนี้เนาะทุกคนตามที่ลาบอกไว้เนาะก็คือเฮาสิไปเบิ่งหมอลำหมอลำเลืองเนาะทุกคนตอนนี้กับแม่ก็ย่างไปเนาะไปเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮาสิย่าง
ไม่เบิ่งที่รักบาท
ตามหลังโอ้ย ฮะ
FC
มันมืด
แต่นี่ยัง
มันมืดมันมืดไป แล้วโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเราไปพอกันอีกที่ตอน แล้วเราไปพอกันอีกที่ตอนหอด บัตรด้วยเนาะทุกคนไป กะตอนนี้เราก็มาฮอดวัดกันแล้วเนาะทุกคนอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศทางนอกแล้วก็บรรยากาศเบื้องหลังเวทีเนาะทุกคน อันนี้ก็ ก่อนอื่นหมดหลาก็ต้องขอโทษนำเนาะทุกคนขอโทษนำหลายๆที่แบบว่า
กูมาบอกอีกแล้ว
กล้อง อาจสิบ่แจ้งหรือว่าอาจสิสั่นสิแบบว่าแกว่งไปแกว่งมาหลายก็ขอโทษนำหลายๆเนาะทุกคนเนาะ
ผู้สาวใส่เสื้อคือกันกับมึง
เพราะว่าหลาก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดแหล้วเพราะว่า เฮาย่างกับแบบว่าถ่ายแบบหลาก็บ่ทันกล้าถ่ายปานใดเนาะทุกคนบ่ทันกล้าถ่ายคลิปต่อหน้าคนหลายๆปานใดเนาะยังบ่กล้าเนาะยังบ่กล้าพ้อก็เลยเฮ็ดให้แบบสั่นๆเฮ็ดให้ย้านแหน่หน่อยหนึ่งแบบประหม่าว่าซั้นซะเนาะแบบแกว่งกล้องไปมาจั่งซี้นะมันก็บ่แจ้งบ่ชัดเนาะก็ขอโทษขออภัยนำทุกคนหลายๆเนาะ แล้วอันนี้ก็สิเป็นร้านขายเครื่องทางหน้าวัดเนาะทุกคนคนแบบคนหลายอีหลีเนาะคนแบบหลายแรงเนาะทุกคน
ไปใช้ต่อ
ไปที่ไปใช้กันไปที่ บ่ใส่ก็ได้
กูว่าแน่กูจะเข้ากูคานเข้าไก่มึงยืนมึงก็ยืนคุ้ม มากับ
ยังไม่ได้ ไทยกูมา
เออ
เขากับโอกาสแนมกูคือกันอะไรยาม นี่นะจากกันไป ไปที่
เออ กะและตอนนี้เรากำลังย่างไปเบิ่งทางหน้าเนาะเพราะว่าทางหน้าจะเป็นสไลเดอร์เนาะทุกคนเป็นสไลเดอร์เป็นบ่อนให้เด็กน้อยเล่นว่าซั้นซะเนาะแบบว่าเราสิย่างไปเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดคนสิหลายส่ำใดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเห็นเขาเจ้าแบบไปในหั้นหลายคนเติบเนาะเพราะว่าเด็กน้อยเขามักเล่นเนาะแบบว่าเขาเจ้าพาลูกพาหลานไปเล่นในหั้นเนาะทุกคน
ไอ้เหี้ย
ว้าวว้าวเดี๋ยวผู้ว้าวผู้ว้าวคีเอ็มคีเอ็ม
ไปเอาอย่างไร
มีได้ยังมาเนี่ย
ว่าคนจะมาขึ้นจะได้ร้ายตายแต่ว่า
เด็กน้อยเหรอ
บ่ อยากกินมาเอาเอง โอ้ คนจนเต็ม
ป๋าโตสาโตสา
อยากอายเขาเด้
สิได้เงินค่ะ
อยากอายแล้วไปดิ
นี่
มึงใส่แมส
ดึกใส่แล้วเนี่ย
ใส่บ่เป็น
เฮ้ย
เอานี่
ใส่เองบ่อีหวานหันก็บ่มีอ่ะบ่เห็นบ่เห็น คนบักหลายๆมัน
ใหม่เนาะมาแล้ว
ฮะ
เขามาแล้ว
อืม
เอาเดี๋ยว
อันหนึงเท่าไหร่
อันละพัน
ไปใส่แมสก็ใส่แมสไปเอามา
งามบ่นี่
บ่ เขาบ่มัก
กูนี่นะ
เออ งามอยู่ดอก แต่ใบเวลานอนมันแทงหูเลย
ใส่แบบของมึงหั่นนะ โดย
เอาบ่เดียว
นี่เขาซื้อ
แมส นี่เด้ เอานำอีแม่นี่ก็ได้
ใช่นะ
ซื้อแหละ เอานำมึงนี่ บ่เอา
บ่ก็มา
จ่ายเงินแล้วบ่ จ่ายแล้ว
เอา
ของข่อย
ตัวนี้ ใช้บักต้นผัก เอ้า เขาก็ใส่ดอกเฮ้ย
มายืนทำไม
เอาใส่บ่
เขาเจ้าถามกระเป๋าเท่าไหร่
15
แ ລະຕອນນີ້ເຮົາກໍກຳລັງຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງທາງໃນເນາະທຸກຄົນ ແບບ ໂອ້ ຄົນແບບຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ ແຫຍ່ກັນເຂົ້າເນາະທຸກຄົນເນາະ ແບບວ່າຍ່າງບຽດກັນໃນໝ່ອງທາງເຂົ້າທາງອອກນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ກະດຽວຫຼາຊິພາເຂົ້າໄປເບິ່ງເນາະ ທາງໃນວ່າຄົນມັນຊິຫຼາຍສ່ຳໃດ ຊິເປັນຈັ່ງໃດແດ່ເນາະທຸກຄົນ. ແບບ ໂອ້ ຄົນຫຼາຍອີ່ຫຼີ ແລ້ວກໍມ່ວນເນາະທຸກຄົນ ແບບວ່າມັນບໍ່ໄດ້ມີງານແບບນີ້ມາດົນແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ມັນບໍ່ໄດ້ມີງານມາດົນຫຼາຍ ແບບວ່າຄົນເຂົາກໍແບບຕື່ນຕາຕື່ນໃຈ ແບບມ່ວນເນາະທຸກຄົນ ແບບວ່າດີ ເພາະວ່າບັນຍາກາດມັນຄ້າຍໆຄືບຸນປະຈຳປີເນາະທຸກຄົນ ແບບມັນຄືບຸນປະຈຳປີຂອງແຕ່ລະໝູ່ບ້ານທີ່ເຄີຍມີຫັ້ນນະເນາະທຸກຄົນ. ມັນຄ້າຍໆແບບວ່າເຮົາໄດ້ກັບມາເບິ່ງແບບບັນຍາກາດເກົ່າໆ ບັນຍາກາດເດີມໆທີ່ເຄີຍມີແຕ່ລະປີຂອງແຕ່ລະໝູ່ບ້ານຈັ່ງຊີ້ເນາະທຸກຄົນ ແບບຄົນກໍຫຼາຍກໍມ່ວນເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າເສຍຢ່າງດຽວເນາະທຸກຄົນ ແບບຝົນຕົກແບບຕົກພະໂລ້ອີ່ຫຼີເນາະ ຕົກແບບບໍ່ເຊົາຫັ້ນນະ ຕົກແບບແຍະໆຍະໆ ແບບວ່າພໍໃຫ້ເຮົາແບບປຽກ ພໍໃຫ້ເຮົາແບບມັນເມືອກມັນເປື້ອນນະ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິຕົກແຮງອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍເນາະທຸກຄົນ.
ເອົາ ຜູ້ດີໝໍລຳກັບຜູ້ຟັງນັ່ງນຳກັນໂລດພີ່ນ້ອງເນາະ ຄັນເປັນຫົວແຈກ.
ເອົາໄປ ມັນຝົນຕົກ.
ເຈົ້າກາງຈ້ອງເບິ່ງນະ.
ເອົາເບິ່ງເດີຫຼ້າເດີ ໂອ້ ເຄື່ອງແນ່ ໂອ້ຍ ສະມາເປັນຈັ່ງຊີ້ບັດນີ້. ສຸກດີເດີປູເດີເນາະ ຝົນຟ້າອາກາດກໍ ໂອ້ຍ ເປັນພີ່ນ້ອງເນາະ ຝືນທຳມະຊາດບໍ່ໄດ້ ເປັນຫຍັງວ່າ ເຮັດຫຍັງຝືນໄດ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຝືນທຳມະຊາດບໍ່ໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ມາບໍ່ ບໍ່ ຂີ້ດີ ຂີ້ດີ
ອັນຈະໄອ້
ກູວ່າຂີ້ດີມັນກໍຈັກແລ້ວ ຈັກວ່າວັດນະ
ມັນສຽງຂ້ອຍນະ
ມອງທາງເຂົ້າອັນນີ້ ມອງເຂົ້າໄປຫັ້ນແຫຼະ ບຸນ ຄົນຫຼາຍ ສ່ວນປາຕີນີ້ຢູ່ຄົນລະໝ່ອງກັນ. ໂຕນີ້ແຫຼະ ໂຕນີ້ແຫຼະ.
ເອົາ ຫຍັບເຂົ້າມາເລີຍ ຫຍັບເຂົ້າມາບັດນີ້ ຢ່າຊິໜີເດ້ ໂອ້ ກູກໍມີ ແຕ່ໝໍລຳຍັງບໍ່ໜີ ຜູ້ໃດໜີ ຜູ້ຂ້າຊິເປັນຜູ້
ກະຫຼັงຈາກທີ່ຢືນເບິ່ງໄດ້ບໍ່ດົນເນາະທຸກຄົນ ກະຝົນຕົກເນາະ ຕອນນີ້ເນາະ ຄືແບບຝົນກະແບບວ່າ ດຽວຕົກດຽວຢຸດ ດຽວຢຸດດຽວຕົກ ກະແບບຕົກແບບພະໂລ້ເນາະທຸກຄົນ ແບບຕົກ ແບບຕົກກະຕົກບໍ່ແຮງປານໃດເນາະ ແຕ່ວ່າຕົກພໍແບບວ່າ ແບບພໍມັນປຽກຫັ້ນນະ ພໍດີມັນແບບມັນເມືອກ ມັນເປັນອຸປະສັກເນາະ ຕໍ່ທຸກຄົນທີ່ມາໃນງານເນາະທຸກຄົນ.
ໂອ້ ຄົນໄປຢູ່ ຄົນຫຼາຍມະຫາສານນະ. ໂອ້ຍ ໄປ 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 ເຂົ້າມາໄດ້ພີ່.
ມາ ມາ.
ນີ້ພະບໍ່ໄດ້ເຫຼືອມ
ໄດ້ຈັງຫວະ
ພະເຫຼືອມບໍ່ໄດ້. ມຶງເບິ່ງພວກອີເຕົາຕົວນັ້ນ ເປັນເຊີຍ.
ເອົ້າ ເຂົາຈະມີເຈາະ. ບໍ່ຈັກນຳມັນດິ.
ສະພາບຂອງແຕ່ລະຄົນຕອນນີ້ກໍຄືປຽກ <laughs> ເປັນຈັ່ງໃດ ອຸດສ່າຫອບມາເບິ່ງບັກໄກໆ ມັນກໍມາ.
ຢາກເມືອຫາຜົວກູ.
<laughs> ເຮີ້ຍ ໂອ້ ໄດ້ແນວມັກແລ້ວບໍ່ນີ້? ອີຫຍັງຄືມາເຫຼືອແຄ່ນີ້? ບໍ່ ຫົວມັນນີ້ນະ ມັນມີແຄ່ນີ້ບໍ່ນີ້? ອີ ເບິ່ງສະພາບເນາະທຸກຄົນ ແບບຝົນແບບຕົກແຮງອີ່ຫຼີເນາະ. ໂອ້ຍ ອອກໄປບໍ່ໄດ້ ແບບຝົນແບບຕົກແຮງອີ່ຫຼີ ແບບທັງຝົນທັງລົມ.
ເຮີ້ຍ ຄັນເຂົາວ່າມື້ອື່ນຊິນຳອີກ ຊິຢູ່ບໍ່ເຮີ້ຍ?
ຂໍໂທດນຳເນາະທຸກຄົນ ທີ່ແບບວ່າມັນຢາກບໍ່ແຈ້ງເນາະ ເພາະວ່າກ້ອງມັນບໍ່ແຈ້ງເນາະທຸກຄົນ ມັນຢາກມືດເນາະທຸກຄົນ.
ທາງແມ່ນ ທາງແມ່ນຢູ່ແລ້ວເນາະ ທາງແມ່ນ ຄັນວ່າເພິ່ນຊິນຳ ເພິ່ນຊິຢາກຢູ່ ຈັກເລັກຈັກນ້ອຍ ຊ່ວຍແລ້ວກໍຊິເມືອ.
ຕອນນີ້ກະ <laughs> ຝົນເຊົາແລ້ວເນາະ ຕອນນີ້ກະຈະໄດ້ 9 ໂມງ ເອີຍ 10 ໂມງເນາະ 10 ໂມງກາງຄືນເນາະທຸກຄົນ. ໄປໃໝ່ <laughs> ຝົນເຊົາແລ້ວໄປໃໝ່ເນາະ. ສົນໃຈກ້ອງຂ້ອຍແດ່. ໂອ້ ລາຍເສືອ ຜ້າຫົ່ມ <laughs> ຜ້າຫົ່ມຄູ່ຄົນ.
ໃສ່ກັນຊິວ່າຫຼາຍປານໃດເຮີ້ຍ ເຂົາບອກວ່າ 132,000 ເນາະ.
ຍັງໄຫຼເງິນກໍເປັນໄງ
132,000.
ໜາວເນາະທຸກຄົນ ໂອ້ຍ ລົມມາແບບເຢັນໆ. ອຸ້ຍ ໝາເຫົ່າ ໄປເນາະທຸກຄົນ ດຽວເຮົາມາເບິ່ງກັນອີກທີກັນຮອດວັດເນາະ ວ່າມັນຊິມີຫຍັງ ເຂົາຈະຍັງຊິແບບລຳຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ຫຼືວ່າເຂົາເຈົ້າຊິເມືອເບິດແລ້ວບໍ່. ຕອນນີ້ໜາວແຮງ ໂອ້ຍ ລົມມາໜາວ. ເຮັດໄປສ່ອງເບິ່ງຫຼັງຫາດໂລດດິ.
ໃສ່ເຮີ້ຍ ຄົນ ໃສ່ເຮີ້ຍ.
ເຈົ້າບໍ່ທັນຂຶ້ນ. ໃສ່ໄດ້ເປັນຕາສັ່ງ ຜ້າຫົ່ມ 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 ຜ້າຫົ່ມ. ໃສ່ໄດ້ເປັນຕາສັ່ງ. ແນ່ ເຫັນວ່າ
ມາໃໝ່ລະ ຜ້າຫົ່ມຜ້າແພ
ຕຽມພ້ອມ.
ໂອ້ ນີ້ລາວກໍຊິຖອດໃໝ່ເດ້
ຖອດອີຫຍັງ?
เสร็จเปิดเลยบัว ພໍດີ ມາແບບພໍດີເປະ. ນີ້ <laughs> ບໍ່ຢາກວ່າພໍດີ ນີ້ ໄປເລີຍບັວ. <laughs> ສົງໄສບໍ່ໄດ້ຊ້ອມ. ໂອ້ຍ ອຶດບໍ່ ຕັ້ງໃນເຕັນກໍຈະໄປຈັບມາ ໄປເອົາຕັ້ງກັບແພງຄ່ະ ຕັ້ງໃນເຕັນກໍຈະ ເຂົາຜູ້ຢູ່ໜ້າຮ້ານຍັງເຕັ້ນຄັກກວ່າອີກ.
ບ່າວສົມຊາຍ ກິ່ງຜູ້ໄທ ພີ່ນ້ອງ ຂໍສຽງຕົບມືສົດໆຕ້ອນຮັບເຂົາຈັກບາດແດ່ ບາດນີ້
<laughs>
ອະນຸໂມທະນາພີ່ນ້ອງເດີ
ໄປນັ່ງຊື່ ບໍ່ໄດ້ມາຈັກຊື່
ບໍ່ແລ້ວເອີຍ ວ່າຈະອ່ານໄປຢູ່ກາງຜູ້ເບີຜູ້ດຽວ
ແລ້ວມັນກໍຍ່າງ
ໄປທີ່ຫານມັນໄດ້ໜ້ອຍຄືເກົ່າ ຊິຂຶ້ນທາງໃດ ຊິຂຶ້ນທາງໃດ?
ເກົ່າແຕ່ເມືອງກະມົນ ເຂົາເກັບວ່າກັບ
ມັນໄມ່ຄ່ອຍ
ນ້ຳອາແອບຢູ່ປ່າ
ແຄ່ຕູ້ຜ້າຫົ່ມນີ້ກະເດັ່ນພໍແຮງນີ້ ໄປຢູ່ກາງຢູ່.
ລາຍາ
ໂອ້ຍ
ດັງນ້ຳຕາຫຼັ່ງຍ້ອຍ ອ້າຍໂທແລ້ວເຈົ້າບໍ່ມາ ລະຈັງມັນຕົວອ້າຍ
ສຽງແບບນີ້ຄືສຽງໜ້ອຍມານີ້ໂຊ ຄືນ້ອງມັນຫາ
ມາໂດນສະຕາ
ຊິຈອດຂາສົ່ງໃຫ້ກັນເດີ. <laughs> ຈອດຂາສົ່ງໃຫ້ກັນແລ້ວ.
ເອື້ອຍກັບນ້ອງເຂົາ ແມ່ນໃຜກໍ ອີຕຸກໄອ້ເປະ.
ບໍ່ແມ່ນສິ້ນມັນຈອດຂຶ້ນບໍ່ຂ້າງໜຶ່ງ.
ເ
ບໍ່ທັນໄດ້ເມືອເນາະ ອີຕຸກເນາະ.
ລະມືສອງດອກຍັງກະຈົນນ້ຳນ້ຳ ຍາມດີຍາມຄ່ຳ ຄິດນຳນ້ອງບໍ່ໄປ ເລື່ອງໄປກໍໄດ້ຈົນລະເມີວ່າຊິໄດ້
เฮ้ยแม่สัน ใจกูแต่มันก็นี่
ฮะ
ไม่ได้พ้นนี่ จะพ้นเลย
เอา <laughs> เช้าขึ้นวันเดียว
โอ้ยมาอีกแล้วเนาะ บ่ได้เบิ่งหรอก
ตอนนี้ก็เบิ่งไปพวกเขาว่าบนใหม่ล่ะ
ว่าอยากเบิ่งแก๊กเล็กแก๊กน้อยนี่ก็สิบ่ได้เบิ่งซ้ำดอก
อาจารย์พ่อแม่นี่
ว่าอยากเบิ่งว่ามันม่วนบ่หรือมันบ่ม่วน
เอาขึ้นกันมาเลยก็ได้สั่นเอาอันนั้น เอาจอด
นางแด่นางเพชร ก็อยู่หันเด้ชอบเพชรกับพอดแดง อันนี้นางเพชรจ้ะ เต้นแด่ๆอยู่ อันนี้ มีเพชรบ่มันสิบ่เต้น
สุดหมอลำ
มันสูงโพดแล้วอาจารย์ เอาต่ำๆ ก็ได้
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 7 โมง ฝนยังบ่ทันเซาตก
จังได๋เงิน 20,000 เฮาบ่ไปนักปลา
<laughs> ห่วงนำเงิน 20,000
ຝົນຕົກ ໃຈຊິໄປນັ່ງວິທີໃດເຮີ້ຍ.
ກະຕອນນີ້ກະຄືແບບຝົນມັນຕົກແຕ່ຄືນນີ້ພຸ້ນເນາະທຸກຄົນ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຊົາ. ບໍ່ຮູ້ວ່າມື້ນີ້ຊິໄດ້ເມືອຈັກບໍ່. ກະເນາະທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ລະກໍຄົງຊິຂໍຈົບກັນພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ສຳລັບໃຜທີ່ມັກກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ຫຼາຍເດີ ແລ້ວພົບກັນຄລິບໜ້າທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ແສງ ແສງ ແສງ.